ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ สี่ไร่สามงาน สามสิบสอง ตารางวานะคะ
ดึกแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยังดื่มที่โต๊ะเดิม ยังนั่งมองใครๆ ดึกแล้วเมาสาดก็เพราะบรรยากาศมันพาไป แต่ในใจก็ยังเหงา อยู่ในอารมณ์อ่อนแอ เฮฮากับใครได้แค่เบาๆ เพลงที่บรรเลงก็เพลงเดิมๆรินบางๆเหมือนเก่า แต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืน คนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้ ดึกแล้วคนต่างก็เสียงดังเพลงเปิด ก็ร้องตามเรายกแก้วชนไป ดูเหมือนสนุกดูมันมีความสุข ขนาดไหน แต่ในใจก็ยังเหงา ยังมีอารมณ์อ่อนแอ เฮฮากับใครได้แค่เบาๆ เพลงที่บรรเลงก็เพลงเดิมๆรินบางๆเหมือนเก่า แต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืน คนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้ ไม่คิดเข้าไปวุ่นวายและไม่คิดเข้าไปคู่เธอก็ยังเว้นที่ว่างให้เธอ ให้เธอใช้เวลาส่วนตัว ไม่ขออะไรมากมายแค่วันไหนที่ว่างเจอกันให้เธอใช้เวลากับฉัน อยู่กับฉันนานๆได้ไหม แต่วันนี้ทำไมไม่ยอมโทรกลับหากัน อยู่ที่ไหนทำไมไม่บอกฉันสักครั้ง ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่นต่อสายเธอทั้งคืนก็เจอแต่ฝากข้อความ หายกันไปเลยไม่รู้ มีเรื่องอะไรต้องทำได้รับไหมข้อความว่างไหมสักนาทีโทรหากัน ป่านนี้ก็ยังไม่เจอและพรุ่งนี้ก็คงไม่มา ก็แค่ขอให้โทรกลับมา อยากให้รู้มีคนห่วงเธอ เปิดเครื่องรอเธอทุกวันเปิดเอาไว้มันตอนเธออยู่คนที่เหงาก็ยังเฝ้าดู เพื่อวันไหนจะโทรกลับมา แต่วันนี้ทำไมไม่ยอมโทรกลับหากัน อยู่ที่ไหนทำไมไม่บอกฉันสักครั้ง โอ้ ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่น ต่อสายเธอทั้งคืนก็เจอแต่ ฝากข้อความหายกันไปเลยไม่รู้ มีเรื่องอะไรต้องทำได้รับไหมข้อความว่างไหมสักนาทีโทรหากัน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่ซาร่าก็จะพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะก็ตอนนี้ก็เป็นที่นาอยู่นะคะก็เป็นที่โฉนดครุฑแดงอยู่ตำบลนางบวชนะคะอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า อ่าพื้นที่แถวนี้นะคะด้านตรงข้ามอันนี้ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินของเรานะคะก็อันนี้ก็พี่ซาร่าสืบมาแล้วเขากำลังถมที่นะคะเพื่อที่จะปลูกบ้าน ก็ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะเถิบไปฝั่งโน้นก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะฝั่งทางนู้นนะคะเห็นไหมคะวัดที่เราเห็นด้านหน้านะคะก็คือวัดเขาขึ้นซึ่งอยู่ติดกับถนนเส้นสามสี่ศูนย์ที่จะตัดมาจากกรุงเทพมาสุพรรณนะคะเลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นบึงฉวากนะคะซึ่งจะห่างจากตรงนี้เนี่ยน่าจะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ที่ตรงนี้นะคะก็เป็นที่โฉนดครุฑแดงครุฑแดงเท่านั้นนะคะปลอดภาระนะคะสามารถขอดูเอกสารได้ที่เราจะมาถ่ายวันนี้ก็แปลงนี้นะคะเขียวๆที่เราเห็นเลย เป็นที่นาอยู่นะคะตอนนี้ติดถนนลาดยางเลยแล้วก็ถนนด้านในนะคะก็จดเป็นถนนสาธารณะเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะแปลงที่ดินที่นาของเราแล้วก็ถนนที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะที่เลียบ นาไปทางนี้ก็เป็นถนนสาธารณะแล้วนะคะมีการจดทะเบียนเรียบร้อยนะคะว่าเป็นทางสาธารณะนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาไปดูนะคะ อันนี้ก็มีการรังวัดที่ดินเรียบร้อยนะคะมีหลักมีนี่นะคะอันนี้ก็หมุดแรกที่เราพามาดูนะคะ ก็เนื้อที่ตรงนี้นะคะก็สี่ไร่สามงานแล้วก็สามสิบสองตารางวานะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆนะคะว่าแปลงที่ดินแปลงนี้เป็นยังไงบ้าง ก็จากการที่ดูปลูกข้าวนะคะก็ข้าวแถวนี้อุดมสมบูรณ์ดีนะคะเพราะว่าน้ำน้ำดีมากๆเรามีคูติดถนนเมื่อกี้นะคะก็มีคูส่งน้ำอยู่ใกล้ๆเลย ก็คือถ้าจะมาทำการเกษตรเนี่ยที่แปลงนี้ก็ถือว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ดูที่นะคะพี่ซาร่าแนะนำว่าที่แปลงนี้ไม่ได้ทำการเกษตรได้อย่างเดียวนะคะที่แปลงนี้สามารถทำธุรกิจได้หลายอย่างเลย แค่ถมที่อีกนิดเดียวนะคะที่ผืนนี้จะสวยมากๆแล้วก็สามารถที่จะทำการค้าได้หลายอย่างเลยค่ะ จุดเด่นของที่แปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวของตัวเมืองสุพรรณเนี่ยหลายๆที่ด้วยกันนะคะ เช่นบึงฉวากอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะทำคาเฟ่ก็เหมาะนะคะที่นี่ เพราะว่ามีการทำนาอยู่แล้ว เราสามารถที่จะมาถมที่เนี่ย เพื่อที่จะทำคาเฟ่ธุรกิจที่เขากำลังฮิตกันสมัยนี้ก็ได้ เพราะว่าเข้ามาจากสามสี่ศูนย์เนี่ยตรงเนี้ยแค่ประมาณสองกิโลก็ถึงนะคะ ถือว่าไม่ไกลเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเจอหมุดที่สองของแปลงที่ดินแล้วนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท้ายที่นะคะ ต่อเขตอีกแปลงนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาเดินไปทางคันนานะคะ ที่แปลงนี้ก็จะมีถนนรอบเลย ก็จะเป็นถนนที่มันเป็นคันนาแบบนี้ รอบๆนะคะ ซึ่งคันนาที่นี่ก็จะกว้างนะคะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ถ้าเกิดว่าเรามาพัฒนาแล้วก็ทำให้มันเป็นหินคลุกเป็นอะไรก็น่าจะสะดวกสบายกว่านี้มากขึ้นนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะทำรีสอร์ทหรือว่าทำคาเฟ่แบบที่พี่ซาร่าบอกก็ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยติดกับวิวเขานะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าวิวตรงเนี้ยสวยมากๆ อืม แล้วก็สามารถที่จะทำ ธุรกิจพวกนี้ได้ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆ แล้วก็อากาศดีนะคะ เนี่ยลมจะเย็นตลอดแบบนี้ค่ะ ทั้งปีเลย จากการที่สอบถามมา คือลมจะเย็นทั้งปีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ถ้าใครที่เล็งธุรกิจอย่างอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือว่าคาเฟ่นะคะ ทำธุรกิจ ร้านเคมีเกษตร ก็เหมาะนะคะ แนะนำเลยตรงนี้ เพราะว่าอยู่ใกล้โซนที่มันเป็นเกษตรกรรมนะคะ ลานตากข้าว ที่รับซื้อข้าวนะคะ ก็เหมาะนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเนื้อที่เนี่ยไม่ได้แคบเลย เกือบจะห้าไร่นะคะ อีกนิดเดียวก็ห้าไร่แล้ว ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ธุรกิจอีกหนึ่งอย่างที่พี่ซาร่าอยากแนะนำก็คือธุรกิจสังฆภัณฑ์นะคะ เพราะว่าแถวเนี้ยอยู่ใกล้วัดหลายๆที่เลย แต่ว่าจากการที่ขับผ่านมานะคะ เมื่อกี้ยังไม่เห็นนะคะ หรือว่าจะทำเป็นศูนย์การค้าก็เหมาะนะคะ อ่าเราก็มาเจอหลักที่สามแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการ ปักหลักโดยรอบนะคะ ที่นี่ก็มีการรังวัดแล้ว นี่นะคะ เขตก็จะอยู่แนวนี้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยก็คือเป็นที่ของพี่น้องกัน แล้วก็มาแบ่งให้ลูกอีกทีนึงรังวัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอีกหน่อยก็มาถมแล้วก็ตัดตามเส้นนี้ได้เลย ธุรกิจอีกหนึ่งอย่างนะคะที่พี่ซาร่าอยากแนะนำสำหรับที่นี่นะคะก็คือธุรกิจสังฆภัณฑ์เพราะว่าจากที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยยังไม่เห็นนะคะว่ามีร้านสังฆภัณฑ์ แต่ว่าที่เนี่ยจะมีวัดดังๆหลายที่ ซึ่งพี่ซาร่าก็มองว่าธุรกิจนี้ก็เหมาะกับพื้นที่ตรงนี้นะคะ แถวนี้ถ้าใครมาอยู่นะคะก็ไม่เปลี่ยวนะคะเพราะว่ามีเพื่อนบ้าน อยู่ในหมู่บ้านเลยแล้วก็ติดลาดยาง ก็ถือว่าเหมาะมากๆสำหรับที่จะมาสร้างบ้านเป็นที่อยู่อาศัย หรือว่าจะมาทำกินไว้เกษียณก็เหมาะนะคะ เพราะว่าเนื้อที่ห้าไร่เนี่ยถือว่าไม่ได้น้อยเลย เราสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้นอกจากทำนาที่ดินตรงนี้จากที่เราขับผ่านมานะคะก็มีทำสวนมะม่วง มีปลูกมะนาวแล้วก็มีปลูกต้นที่ทำกระดาษอ่าต้นยูคาลิปตัส ซึ่งมันก็สามารถที่จะปลูกพืชเนี่ยได้หลายอย่างเลยทีเดียว ดินที่นี่เหมาะสำหรับปลูกพืชเกือบทุกชนิดนะคะอาจจะทำไร่ก็ได้ ถ้าคนที่ไม่อยากทำสวน ปลูกผักปลูกอะไรก็งอกงามดีนะคะ เรากำลังจะพาเดินไป หลักที่สี่ของแปลงที่ดินนะคะ เกิดว่าใครสนใจแปลงที่ดินที่พี่ซาร่ากำลังถ่ายอยู่นะคะก็สามารถที่จะโทรมาคุยได้นะคะศูนย์หกหนึ่ง ห้าหกสอง ห้าสี่เก้าเจ็ดนะคะสามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ เรื่องราคาเดี๋ยวเรามาคุยกันได้นะคะ อาจจะแบบว่าต่อรองจากที่ประกาศไปก็สามารถที่จะมาคุยกันได้ แต่ว่าอยากให้มาดูที่จริงๆนะคะว่าชอบจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าที่แปลงนี้นะคะกำลังรอเจ้าของคนใหม่นะคะรอคนที่เหมาะสมกับที่ดินแปลงนี้อยู่ค่ะ ในน้ำมีปลานะคะส่วนในนาก็มีข้าวนะคะและด้านหลังพี่ซาร่านะคะก็มีเขาที่รักเราอยู่นะคะ ใครเขาลือกันว่าที่แปลงนี้มันไม่ใช่โฉนด โฉนดครุฑแดงเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะสี่ไร่สามงานสามสิบสองตารางวานะคะตำบลนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีใกล้ๆวัดเขาขึ้นนะคะที่โฉนดครุฑแดงถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามพี่ซาร่าได้ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหกสอง ห้าสี่เก้าเจ็ดนะคะสามารถที่จะโทรมาสอบถามก่อนได้ และก็เราอยากให้มาดูพื้นที่จริงๆนะคะเราอยากให้คนที่คู่ควรและเหมาะสมแล้วก็ชอบที่ดินแปลงนี้จริงๆนะคะเราอยากจะส่งมอบที่ดินที่สวยที่สุดในย่านนี้ให้กับเจ้าของคนใหม่จ้า
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ได้บ่ไม่แก้มเป็นวันละได้อยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานก็อยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่โอ้ละนอรู้ว่าหล่อแค้นเป็นปอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงอะลงโชะลงชงเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนหาลังเจือกะมงอะเชงโมเชงมงเต้นโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงอะลงโชะลงชงเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนหาลังเจือกะมงมงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าถ้าถูกใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานตัวคืน windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถูกใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่โอ้ละนอรู้บ่หล่อแข็งเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง